ไม่ใช่ เนี่ย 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 เอาใส่เนี้ยไว้ให้หนูแล้วเนี่ย หนูก็กินตรงนี้อ่ะลูก เนี่ย ไม่เห็นเหรอ ข้าววันนี้มันนี่ จะไปกินอะไรกับบนนั้นล่ะ เอานี้ก่อน อ่ะ เอานี้ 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 อ่ะ อ่ะ เออ กินไป กินไป จะกินแกงป่าหรือไงล่ะ เออ นั่นน่ะ ขึ้นไปบนจานตัวเองปะ
ปกติสัตว์เลี้ยงของคนทั่วไปนะครับก็จะเป็นหมาเป็นแมวเป็นนก หรือบางคนก็เลี้ยงงูถ้าแปลกๆแต่สัตว์เลี้ยงตัวนี้ครับกลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ตอนนี้ครับเธอคนนี้เลี้ยงจิ้งจกครับชื่อว่าน้องโข่งนะครับเนี่ยครับน้องโข่งนะครับเป็นจิ้งจกสุดน่ารักครับเลี้ยงไว้ชอบกินข้าวด้วยเหมือนคนเลยจนเจ้าของเนี่ยต้องยอมตื่นเช้ามาสั่งข้าวให้ทานเหมือนคนเลยคุณผู้ชมกินข้าวตลอดเป็นระยะเวลาห้าปีครับมีการตั้งคำถามว่าเจ้าโข่งเนี่ยจะรู้ไหมว่าเป็นภาระมากนะเออนี่ที่ผมบอกว่าสัตว์เลี้ยงนะทุกคนก็มีขนาดเล็กขนาดโตหมาแมวอะไรกันไปแต่คนนี้เธอเลี้ยงจิ้งจกนี่ก็แปลกดีนะครับผู้ใช้ Facebook รายนี้เนี่ยเธอออกมาเล่าเรื่องราวครับเธอแล้วก็สัตว์เลี้ยงตัวจี๊ดตัวเล็กของเธอเนี่ยก็คือจิ้งจก อ้วนด้วยครับน่ารักเกินกว่าจะเป็นสัตว์เลื้อยคลานหลายคนบอกแถมน้องมีชื่อเล่นด้วยนะครับเนี่ยครับเธอมีการโพสต์ข้อความเล่านะครับบอกว่าโคตรเป็นภาระเลยนะครับเจ้าโข่งจิ้งจกสุดน่ารักเนี่ย เอาจริงๆก็บอกเราเป็นคนไม่กินข้าวเช้าบางทีเที่ยงก็ยังไม่กิน กินข้าวมื้อแรกประมาณบ่ายโมงแล้วเนี่ยต้องมาสั่งข้าวกินตรงเวลาทุกมื้อเพราะมีจิ้งจกมารอกินข้าวด้วยครับวันไหนหยุดยาวสำนักงานไม่มีคนอยู่เนี่ยต้องวางของกินไว้ให้โข่งจะรู้ตัวไหมว่าโข่งคือภาระนี่รองจากหมาเลยเขาบอกนางชื่อโข่ง ไม่รู้นะว่านางจะมีอายุกี่ปีที่เรารู้คือเลี้ยงข้าวนางแบบนี้เนี่ยห้าปีแล้วตอนนี้ตาบอดข้างหนึ่งบางทีเปิดหยุดยาวมาหัวถลอกบ้างไม่รู้ไปหยุมกับใครมานี่ปอลอของชอบนางคือไข่เจียวไม่ปรุงรสแรกๆพอเรารู้ว่านางชอบไข่เจียวเนี่ยเราก็กินไข่เจียวกับโข่งทุกวันแต่โข่งจะกินไข่เจียวทุกวันไม่ได้เห็นใจกันด้วยฉันเบื่อหลังๆชอบกินไก่ทอดครับแล้วตูดนางขนาดนี้ยังจะชอบของทอด เวลากินก็ชอบไปกินขอบขอบโต๊ะฉันต้องเอามือรองตูดให้อีกกลัวนางตกโอ้โหเอ็นดูมาก เราไปดูคลิปครับ
อีปาเขาซื้อพิซซ่ามา เขาไม่ได้ซื้อมาให้เมียกินนะคะ เขามาแวะที่ออฟฟิศเมียค่ะ เขาซื้อมาให้ใคร ตึงตึงตึง เขาซื้อพิซซ่ามาให้โข่งกินจ้า นางบอกว่าโข่งชอบกินชีส <laughs> ไม่ผอมก็ให้มันรู้ไป ป้าดูดิมันกินชีสอะแล้วมันเลียปากแผลบๆเลย
นี่ครับมันกลายเป็นไวรัลเลยนะครับเพราะว่าจิ้งจกเจ้าโข่งกลายเป็นสัตว์เลี้ยงของเธอไปสุดน่ารัก เรื่องราวนี้ครับในโซเชียลเนี่ยมีคนไปกดไลค์ สามพันเจ็ดร้อย นะครับแล้วก็แชร์อีก หนึ่งพันหกร้อย เป็นพันๆคนเลยเข้ามาชื่นชมความน่ารักของน้องโข่งตัวนี้ครับและเจ้าของโพสต์เองก็บอกอีกว่าแฟนคลับของเธอเนี่ยเคยมาหาแต่ไม่ได้มาหาเธอนะ เจ้าโข่งมีแฟนคลับครับทุกคนเธอบอกว่ามีวันหนึ่งเนี่ยสามีเนี่ยมาหาที่สำนักงานถามว่ามาทำไมนางบอกเอาพิซซ่ามากินกับโข่งครับนี่มันมาหาจิ้งจกไม่ได้มาหาเธอนี่แฟนไม่ได้มาหา เจ้าของจิ้งจกนะมาหาจิ้งจกนี่ชอบกินชีสแซลมอนก็กินโอ้โห สุดยอดสุดยอดจริงๆ เป็นสัตว์ที่น่ารักจริงๆครับ บรรดาทาสหมาทาสแมวคนรักสัตว์ต้องห้ามพลาดงานนี้อย่างเด็ดขาดนะครับเราจะไประเบิดความมันกันครับในวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ครับไปพบกับบรรดาเซเลบเพชรไอดอลนะครับจากทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนำโดยน้องจุ๊มเหม่งครับจากบ้าน Japan and Friend นะครับน้องโอลาฟน้องบะจ่างน้องเปียกจากบ้านจักรปอยฮัสกี้เฮาส์น้องวาแวร์เป็ดมีผมอีกทั้งมีโชว์พิเศษนะครับจากพี่ตรีชัยนรงค์นักร้องลูกทุ่งคนดังเนี่ยนะครับจะมาร้องเพลงในงานของเราด้วยครับงานนี้บอกได้คำเดียวนะครับว่าห้ามพลาดอย่างเด็ดขาดครับภายใต้ชื่องาน Pet in Wonderland สองพันยี่สิบสอง นะครับไปเจอกันได้ที่เซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตนะครับเวสเกตฮอลล์ชั้นสี่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบห้า ธันวาคมที่จะถึงนี้เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหรือว่า สามทุ่มความสนุกมากมายรอทุกคนอยู่ครับ